ล่ะแต่ว่ามันติดต่อคนน่ะบ่ได้ จะเป็นเพื่อนกับพันไหม
พูด ดีพูดมันก็
จะเป็นเพื่อนกันพันไหม
สาม
ไลฟ์สด
ฮะ
สามพวงร้อยค่ะ พวงเดียว50คือว่า 100 ครับ
สวัสดีครับคุณแมวนะครับผมสวัสดีครับ
นั่นแหละเอาพาขึ้นนั่นแหละ
มันก็ไม่ขึ้น
แต่แม่ค้ารถให้จ้าบอกเพิ่น
ติดต่อบ่ได้
ดอกแข็งอยู่ค่ะเฮ็ดขึ้นมาใหม่ เฮ็ดเพิ่นไปเยี่ยงมาเมื่อเช้า
สวัสดีจ้าเพื่อน อ้อนสวัสดีจ้าเลิฟสอง น้องลินค่ะจากเพื่อนออนนะจ้า
โอเค
แวะดูเห็ดจ้ากำลังโทรติดต่อทางบ้านอยู่คนที่เขาจะ
มันต้องหาเบิ่งในนี่ไงมันบ่เบิ่งในนี่แล้วมันบ่ได้
หน้าจอหมุนเพราะว่าเราได้กดดูเบอร์โทรนะครับ กดเบอร์ดูเบอร์โทร กล้องก็จะงกเงกงกเงกนะครับผมเพราะว่าเรา
ฮัล โหลแม่ อันนี้มองบ้านน้องก้านี่เพิ่นว่าอันดอกตุ้มเพิ่นให้เพิ่นว่า80ดอกบ้านหา60
แม่ดูในไลฟ์สดก็ได้เด้อ
เฮ็ดปวก เพิ่นจะลดให้เท่าใดอ้าวจะบอกมาดูราคาขายข้อยสิบอกคนซื้อ
รถได้ตัวนี้70
ขอบพระคุณนะจ๊ะเพื่อนออน
ค่ะ กับพากัน
หัวใจกอดกอด
ตัวนี้ก็
ขอบพระคุณคุณแมวด้วยครับ
มันได้เต็มที่อยู่ตัวนี้
เต็มที่อยู่เท่าใดจ้ะ
60กับ70คู่หนึ่งเป็น150ตุ้มกับบ้าน
อันใด150
ดอกตุ้มหนึ่งดอกบ้านหนึ่งสินะค่ะ คู่หนึ่งได้150
150จังได๋อันนี้เจ้าว่าเจ้าให้70แม่นบ่
ค่ะ 70
อันนี้60มันก็เป็น130จะเป็น150จะได้จะไปบวกให้ข้อยอีก
โอเคโอเค
เออไอ้บ้านนี่ก็50ก็50ไปนั่นทอสิเอาไปแล้วแล้วอยากกินผู้เฒ่า
เอาลายมันเลย
นำหาซื้อน่ะจะสิเอาจักบาทแหน่
เจ๊โทรถามเจ๊แพ้วเขาเบิ่งเขาเอาบ่
โตตุ้มมัน ก็ยังว่าแล้วสิโตบ้านแล้วสิให้ถาดละ50อีพันอยู่นั่นบ่พันอยู่เบลเบลเด้ แต่มันวิดีโอคอลมาติลาแล้วสิได้เบิ่งให้สิให้เบิ่ง มันมีให้มันวิดีโอคอลมาเครื่องนี้เด้อเครื่องของอันนั้น
เพราะว่าถ้าเราเหมามาบ่ได้เขาก็จะบ่ต้องปล่อยนะ
อันพี่ตุ้ยนะเพราะเครื่องข่อยขึ้นไลฟ์สดอยู่ เบล เบลเบล
เจ้ดอกบ้านเพิ่นต่อ 50ได้บ่
หนูมี ไอช่องแชทของพ่อตุ้ยอยู่ใช่ไหม
เฮ็ดเพิ่นเจ้าต่อดอกบาน 50ได้บ่
ไม่มีแล้วเหรอเอา
โอ้ยเขาบล็อกเราหมดแล้ว
เอาเบิ่งเอาเองออกมาเบิ่งเอาเอง
โอ้ย ก็เลยว่าแม่อยากให้มาดูให้อุ้ย วิดีโอคอลน่ะทำไมจะไม่มีล่ะ
เขาบล็อกเราแต่นานแล้ว
โอ้หาอยู่หาอยู่
ดอกตุ้มนี่
องอาจนะหนูพิมพ์คำว่าองอาจมันก็จะขึ้น
70
องอาจปานกลางน่ะ
ตุ้ม70บ้าน50เพิ่นต่อ
ใช่ใช่วิดีโอคอลมาเลยแม่จะให้ยายดูเหตุ โทรยัง โทรเครื่องนี้นะ
เดี๋ยว
โทรมาแชทนี้นะ
แอบรถสักหน่อยกัน
เอาของหนูโทร เอาของหนูโทร มาไหนล่ะไม่เห็นมันขึ้นเลยเนี่ย องอาจเนี่ย นี่มันขึ้นอยู่
รถไหลบ่คะ
บอกผมให้เขาดูกล้องให้เขาดูเฮ็ดดูผึ่ง
บอละแอบละแอบ
จ้ะ
นัทธิชา
มันออกไปทางถนนมากเกินอันตรายผมก็เลยเข้าทางใน
ค่ะ
มันไม่ขึ้น
พอดีร้านนี่ก็ออกโพอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดก่อนถนนเขาแหม
<laughs> ครับ
มีโพอยู่อันเดียว
<laughs>
ร้านอื่นเขาหลบในคือเขามาเฮ็ดทีหลัง
อ๋อขอโทษ
อ๋อ
จ้า